สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึง จะทำดีแบบรีบเร่ง ด้วยเหตุผล อย่างไร คือส่วนมากเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในดาวโลกนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็จะดิ้นรนไปทำมาหากินสืบทอดอัตภาพร่างกายตลอดถึง หาปัจจัยสี่ มาทนุบำรุงรักษา กายใจให้มีความสุขกายสบายใจนั่นเอง มัวแต่ดิ้นรนเพลิดเพลินอยู่บางคนบางท่านก็ได้ลื ลืมข่าวทำคุณงามความดีหรือทำก็น้อย แต่ตอนนี้มีทำหมวดหนึ่ง หรือหลายหมวดแต่วันนี้เราจะหยิบยกเอาทำหมวดหนึ่ง เวลาเราได้ระลึกถึงแล้วก็จะรีบทำบุญเลยว่าอย่างนั้นเถอะ รีบทำบุญอย่างเร่งด่วน ทำหมวดนี้ก็คือการระลึกถึงความตายของบุคคลอื่น แล้วน้อมนำมาเทียบกับตน การระลึกถึงความตายของบุคคลอื่นน้อมนำมาเทียบกับตนเนี่ยเป็นไฉน หนึ่ง ท่านให้ระลึกถึงความตาย ที่ ที่จะมีแก่บุคคลอื่นน่ะ คือบุคคลอื่นนั้นน่ะมันจะมีลักษณะเจ็ดอย่าง บุคคลอื่นที่เรานึกถึงนี่คือหนึ่ง คนที่มียศยิ่งใหญ่ เมื่อครั้งปางก่อนนั้นน่ะท่านเหล่านั้นก็ได้ตายไปแล้ว ยศยิ่งใหญ่ก็เช่นพวกมหาบุรุษต่างๆมหาบุรุษของโลกใช่ไหมล่ะ ท่านเหล่านี้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกรียงไกร จะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์หรือทางด้าน แผ่อาณาจักรหรือทางด้านสติปัญญาภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์ก็ตามนั้นน่ะ อย่างบุคคลสำคัญในโลกนั้นน่ะท่านเหล่านั้นก็ ตายไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะไม่สามารถมีชีวิตจีรังยั่งยืนมาให้เราเห็นได้ ทั้งทั้งท่านเหล่านั้นก็มียศอันยิ่งใหญ่ เนี่ย เรียกว่าให้เราเห็นความตายที่มันเกิดกับผู้มียศที่ยิ่งใหญ่ว่างั้นเถอะก็ตายไปแล้ว ในข้อที่สองนี่ให้ระลึกถึงบุคคลที่มีปัญญามาก ขออภัยครับ บุคคลผู้มีบุญมาก คำว่าบุญมากนี่มันรวมหมดเลยใช่ไหมล่ะในปัจจัยสี่ในโลกดาวโลกเนี่ย ในกรณีอย่างนี้เช่นว่าพวกเศรษฐีคหบดีต่างๆก็แล้วกัน เพราะมันจะไปซ้ำกับข้ออื่น ผู้บุญมากเนี่ย ถ้าเทียบเอาเป็นมหาเศรษฐีของแต่ละเมืองแต่ละครั้ง อย่างครั้งพุทธกาลก็จะมีอาณาถบิณฑิกาเศรษฐีใช่ไหมล่ะ ผู้ร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกองนั่นน่ะ ท่านเหล่านั้นก็ตายไปแล้วว่างั้นเถิดนั่นน่ะ ถึงท่านมีมากขนาดไหนนั่นน่ะ เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมให้นึกอย่างนี้มันมีรายละเอียดอยู่ อย่างกรณีที่สามนี้ก็คือระลึกถึงบุคคลที่มีกำลังมาก กำลังนี้ถ้าเป็นกำลังกายก็จะเป็นพวกที่ นักมวยต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ หรืออย่างที่เราระลึกถึงพวกสีท้าวสีโคตรเนี่ยท่านมีกำลังมากใช่ไหม นั่นน่ะสีโคตรพระตะบองนั่นน่ะท่านปราบช้าง ได้ตั้ง เป็นโขลงว่างั้นเถอะจึงเรียกว่าแม่น้ำโขงนั่นน่ะ เป็นมีกำลังมากอย่างพวกนักมวยต่างๆหรือพวกมีกำลังมากๆนั่นแหละ เขามีแล้วก็ตายไปแล้วว่างั้นเถอะนั่นน่ะ อย่างข้อที่สี่นี่ก็เป็นผู้มีฤทธิ์มากนั่นน่ะท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีฤทธิ์มากเช่นอย่างพระโมคคัลลาเนี่ย ท่านมีฤทธิ์มากเหาะเหินเดินอากาศใช่ไหมล่ะเหาะขึ้นไปประลองฤทธิ์ขึ้นไปจนเป็นถึงแดนสุขาวดีนู่นน่ะ ไปเจอพระพุทธเจ้าองค์อื่นอีกนู่นน่ะ ไม่รู้จะไกลขนาดไหนนั่นน่ะที่เรามากล่าวขานกันว่าพระโมคคัลลา นะหลงหลงทางอยู่นั่นน่ะ พระพุทธเจ้าองค์องค์ที่อยู่ในแดนสุขาวดีนั้นก็บอกทางมานั่นน่ะ ไม่รู้ว่าอยู่เข้าไปอยู่ในจักรวาลไหนไม่รู้เลยนั่นน่ะฤทธิ์มากขนาดนั้นน่ะ เหาะเหินเดินอากาศผิวกายไปได้อย่างรวดเร็วหรือสู้กับนันโทนาคราชอย่างเงี้ย แปลงร่างอย่างรวดเร็วเข้าฌานสี่ออกมาอย่างรวดเร็ว ป้องกันพิษนาคได้นั่นน่ะ นั่นน่ะพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากป่านนั้น ตอนนี้ท่านก็นิพพานไปแล้วนั่นน่ะไม่สามารถคงสภาพร่างกายอันมีฤทธิ์มากนั้นไว้ได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ ต่อมาในข้อที่ห้านี่คือท่าน ผู้มีปัญญามากผู้มีปัญญามากเราจะนึกได้ง่ายเลยก็คือพระพระสารีบุตรใช่ไหมล่ะเป็นอัครสาวก เบื้องขวาที่มีปัญญามากนั่นน่ะสามารถอย่างรู้ฟ้าดินเหตุผลของสรรพสิ่งได้อย่างรวดเร็วถ่องแท้ลึกซึ้งละเอียด สุขุมคัมภีรภาพเลยนั่นน่ะ รองจากพระพุทธเจ้าเลยว่าอย่างนั้นเถอะนั่นน่ะผู้มีปัญญามากเหล่านั้นก็ได้อันตรธานไปแล้วเรียกว่านิพพานไปแล้วนั่นน่ะ อย่างประวัติพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้แต่ละครั้งแต่ละคราวแล้วตัดแล้วท่านก็นิพพานไปหมดแล้วนั่นน่ะ เนี่ยเป็นต้นให้ระลึกถึงอย่างนี้บุคคลเหล่านี้คือ จากนั้นก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทีเนี้ยพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ดีใช่ไหมพระสมณโคดมบรมครูเนี่ย สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย หรือพระทศพลญาณทัศนะ ศากยมุนีตีโลกนาถเนี่ย ท่านก็ได้นิพพานไปแล้วแล้วแล้วพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนี่อย่างมากมายใช่ไหม ที่เราได้สรรเสริญคุณเนี่ยอย่างในอาตานาติยปริสูตรก็สรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งเกียรติพระองค์ใช่ไหมล่ะพระพุทธเจ้าวิปัสสีพระสิกขีพระ อื่นๆพระกัสสปะต่างๆนั่นน่ะรวมแล้วเจ็ดพระองค์นั้นก็ที่เกิดมาแล้วว่าท่านนั้นเถอะ ตรัสรู้ไปแล้วแล้วดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วนั่นน่ะ ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นทั้งหมดนั้นน่ะที่เรานึกถึงนั่นน่ะ ทำไมท่านถึงให้นึกถึงเพราะว่าความยิ่งใหญ่ที่ท่านมีนั่นมันเป็นสุดยอดเลย ที่เกิดมาในดาวโลกเนี้ยบุคคลที่จะพึงมีพึงได้ก็ไม่เกินท่านเหล่านี้ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วน้อมนำมาใส่ตนเทียบกับตนว่าแม้แต่บุคคลท่านเหล่านั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพียบพร้อมบริบูรณ์ขนาดไหนท่านเหล่านั้นก็ตายไปแล้ว นิพพานไปแล้ว นั่นน่ะกลายเป็นมีแต่ชื่อไปแล้วว่างั้นเถอะนั่นน่ะ น้อมนำนึกเข้ามาในใส่ตนนี้แม้ตัวเรานี่ก็เพียง บุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่งเพียงเล็กน้อยเกิดมาในดาวโลกนี้แล้วก็จะต้องตายไปอย่างแท้แน่นอนนั่นน่ะ การที่เราจะไปงมงายดิ้นรนในเรื่อง ยศศักดิ์ที่ก็ไม่เกินท่านเหล่านั้นหรอกใช่ไหมแต่ดิ้นรนไปถึงเรื่อง เพียบพร้อมไปด้วยบุญ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใดๆก็คงจะไม่เกินท่านเหล่านั้นใช่ไหมล่ะ แต่ดิ้นรนขวนขวายในเรื่องผู้มีกำลังมากมีฤทธิ์มากมีปัญญามาก ก็ตามนั่นน่ะ มันก็ยังไม่ถึงท่านเหล่านั้นน่ะ แม้แต่ท่านเหล่านั้นที่สุดยอดแล้วในดาวโลกนี้ท่านก็ยังล่วงลับไปนั่นเอง อันตัวเรานี้ เพียงประมาณหนึ่งเท่านั้นน่ะ ก็จะจำเป็นจะต้องตายจากโลกนี้ไปนั่นเองพอระลึกอย่างนี้ระลึกให้ลึกซึ้งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นทีเนี้ย มันจะเกิดสลดขึ้นหรือสังเวชขึ้นคือเข้าใจอย่างลึกซึ้งขึ้นในจิตในใจโอ้ ความตายที่มันมีอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งที่เรากล่าวมาก็ดีนั้นนะยังไม่เหลือเลยอันตัวเราที่มีชีวิตอยู่นี่จะเหลือได้ยังไงขณะที่ไม่เหลือแล้วนะมันจะถามหาเหตุผลของวันข้างหน้าเลยทีเนี้ย คือการถามหาเหตุผลว่าถ้าตายไปแล้วเนี่ย ยังไงก็หนีตายไม่ได้ถ้าตายไปแล้วนี่จะไปเกิดที่ไหนใช่ไหมแล้วมันจะถามหาเหตุผลในวันข้างหน้าเลย เออมันจะต้องมีชาติหน้าให้เราเกิดเลยเนี่ยใช่ไหมล่ะ พอพอเราลึกถึงไปครั้งหน้าว่าจะมีการเกิดก็เข้าใจในการเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏมันก็จะตามมาใช่ไหมล่ะ สัมมาปัญญาก็เกิดขึ้นกับผู้นั้นเลยนั่นน่ะเหตุผลของการระลึกถึงความตายเกิดสลดสังเวชลึกซึ้งขึ้นในใจแล้วนั่นน่ะ เกิดทำความเข้าใจของเหตุผลของการเกิดและตายใช่ไหมในวัฏสงสารคือเข้าใจเหตุผลของการเกิดและการตายเป็นมาจากกรรม ของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วนั่นน่ะมีความตายปรากฏอยู่ ดลบันดาลให้ไปเกิดอีกข้างหน้าโอ้มันมีกรรมใช่ไหมตายแล้วมันมีกรรมให้ไปเกิดในวันข้างหน้า พอเกิดในวันข้างหน้านี่ก็จะถามตนเองเลยทีเนี้ยว่าเราได้ทำกรรมดีกรรมชั่วเท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะ น้อมหันเข้ามาในใส่ตนเทียบกับท่านแล้วยังไม่พอเทียบกับตนเองนี่ได้ทำดีทำชั่วมากน้อยประมาณใดแล้วนั่นน่ะ ก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไปเหมือนกับท่านเหล่านั้นนั่นน่ะมันก็จะลึกเข้าไปใน ในกรณีอย่างนั้นหรือเกิดเป็นสัมมาทิฏฐิเลยใช่ไหมล่ะเห็นความเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นของที่น่ากลัวแล้วรีบเลยทีเนี้ยเพราะความตายมันขวางหน้าอยู่ใช่ไหมตายไปวันข้างหน้าแล้วจะไปไหนล่ะทีเนี้ยมันจะมีคำถามตรงนั้นใช่ไหมล่ะ เพราะมีคำถามตรงนั้นวันข้างหน้าที่เราจะไปถึงก่อนที่ตายไปแล้วจะไปเนี่ยมันต้องไปด้วยเหตุผลของกรรมดีกับกรรมชั่วนั่นน่ะ ถ้าเราทำกรรมดีเราจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าใช่ไหมล่ะถ้าทำฌานเราก็ไปเกิดในพรหมโลกอ่ะแต่ถ้าเราทำบาปอ่ะ ทำไม่ดีทุจริตกายวาจาใจต่างๆมีความเห็นผิดด้วยอ่ะ เราก็จะไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่โอ้เนี่ย เราจะมัวรีรอ เก้อเขิน งมงายอยู่กับดาวโลกนี้นานไม่ได้ถึงจะดิ้นรนขวนขวายงมงายนานขนาดไหนมันก็ไม่เท่ากับท่านเหล่านั้นที่ตายไปแล้วเลยนั่นน่ะ เราก็จะได้ระลึกถึงไม่ประมาทเลยใช่ไหมล่ะโอ้ต้องรีบทำคุณงามความดีแล้ววันหน้าถ้าเราตายเราก็จงจะมีที่ไปอยู่ใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ แต่ไปดีได้อยู่นั่นก็ต้องรีบทำเลยท่านนะจากสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบปรากฏขึ้นแล้วนั่นน่ะรู้ว่าเหตุผลของบาปบุญคุณโทษดีชั่วจะไปเกิดในวันข้างหน้าแล้วนั่นน่ะด้วยเหตุผลของกรรมดีกรรมชั่วจึงรีบทำนั่นเอง พอรีบทำเนี่ยอ้าวถ้าสมมติว่าใครก็ตาม ถ้าคิดอย่างที่ ที่ผู้พูดเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาพูดเนี่ย ก็ลองเอาระลึกถึงความตายของท่านเหล่านั้นผู้ยิ่งใหญ่ทั้งในในเจ็ดรูปแบบนี้น่ะ ยิ่งใหญ่ด้วยยศยิ่งใหญ่ด้วยบุญมากยิ่งใหญ่ด้วยกำลังมากยิ่งใหญ่ด้วยฤทธิ์มากยิ่งใหญ่ด้วยปัญญามากตลอดถึงการตรัสรู้เป็นพระปัจเจกแล้วก็ตามเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตามนั้นน่ะ ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ตายใช่ไหมล่ะ ท่านเหล่านั้นก็เข้านิพพานไปแล้วนั่นน่ะ ส่วนผู้ธรรมดาอย่างเราเนี่ยจะไปข้างหน้าเหมือนกันคือจะตายแล้วก็จะไปเกิดในวันข้างหน้าทีเนี้ยเพราะเรายังไม่ได้เข้านิพพานนั่นน่ะ ก็จะไปเกิดในแดนไหนล่ะทีเนี้ย ขณะที่เรายังงวยงง ยุ่งเหยิงอยู่กับการทำมาหากินดิ้นรนอยู่ งมงายอยู่กับชาวโลกเขาเนี่ยนั่นน่ะเราก็จะระลึกถึงวันข้างหน้าเลยถ้าเราตายไปใช่ไหม นั่นน่ะเพราะมันมีความตายให้เห็นอยู่แล้วนั่นน่ะ เราก็จะได้ไม่ประมาทอ่ะไม่ดิ้นรนขวนขวายในยศในบุญในกำลังมังชาฤทธิ์เดชปัญญาอะไรมากจนเกินไปใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะเห็นเป็นตัว สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวอย่างอ่ะ เราก็รีบทำดีเลยใช่ไหมล่ะเห็นว่าวันข้างหน้าถ้าเราตายปุ๊บเลยจะต้องมีวันข้างหน้าให้ได้ไปเกิดอ่ะ เกิดแล้วก็ถามหาเหตุผลของการเกิดใช่ไหมล่ะเหตุผลของการเกิดคือกรรมดีกับกรรมชั่วก็รีบทำดีเลยทีเนี้ยเพราะทำดีจะมีผลของความดีใช่ไหมล่ะรีบทำดีเลยนั่นน่ะ ที่คนเราเนี่ยบางจำพวกจำนวนมากที่ไม่รีบทำดีเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้คิดถึงความตายบ่อยๆไม่ลึกซึ้งนั่นเองก็รู้ว่ามีตายอยู่แต่ไม่ได้ลึกซึ้งนั่นน่ะ ถ้าความตายที่เปรียบเทียบกับผู้อื่นอย่างนี้นั่นผู้อื่นยิ่งใหญ่หมดแล้วเนี่ยที่ที่เราอธิบายมาเนี่ยใช่ไหมมีแต่ท่านสุดยอดของความยิ่งใหญ่เลยนั่นน่ะในดาวโลกนี้ก็ไม่เกินนี้แล้วทั้งเกียรติรูปแบบเนี้ย นั่นน่ะ แต่ถ้าเราจะไปมัวงมงายดิ้นรนแสวงหาในดาวโลกที่จะได้มาในสิ่งเหล่านี้มันก็มันคงไม่ได้หรือได้มาก็ยากลำบากเสียเวลานั่นน่ะ มันก็จะไม่ใช่เป็นแก่นสารที่แท้จริงใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ ผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นท่านก็ล่วงลับเหมือนกันนั่นน่ะแม้เราจะได้มาเพิ่มจำนวนคุณงามความดีอะไร ลาภยศสรรเสริญสุขก็ตามนั่นน่ะปัจจัยสี่ก็ตามนั่นน่ะ ในที่สุดเราก็จะต้องตายจาก สิ่งเหล่านี้ไปนั่นน่ะเพราะถ้าตายจากแล้วมันจะมีผลของการตายคือเกิดอีกนั่นเองถ้าเรามีกิเลสอยู่อย่างเราท่านนี่ใช่ไหมล่ะ พอเกิดอีกก็เล็งเห็นได้เลยว่าโอ้ ไม่นานเราก็ตายแล้วจะไปเกิดอีกไปที่ไหนเนาะเลยนั่นน่ะ จะไปที่ใดหนอพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าที่ไปทางสุคติภูมิก็สวรรค์ทั้งหกชั้นแล้วพรหมโลกอีกใช่ไหมล่ะนั่นน่ะทุกขติก็ตามตามกรรมที่เป็นบาปนั่นไปสู่ทุกขติภูมินั่นน่ะ โอ้สัตว์เราเนี่ยถ้าตายไปแล้วมันจะไปเกิดสองฝ่ายใหญ่ๆนี่เองเนี่ย ไม่นานเราก็จะตายไปแล้วนั่นน่ะท่านเหล่านั้นก็ตายเป็นตัวอย่างไปแล้ว <laughs> ก็รีบเลยใช่ไหมล่ะทีเนี้ยเล็งเห็นอย่างนี้แล้วก็รีบเลยล่ะโอ้ไม่ไม่ อยากเสียเวลากับการไปทำมาหากินอะไรนักหนาแล้วพอมีพอได้ก็อยู่อย่างสันโดษตามมีตามได้แล้วทีเนี้ย เร่งไปทำบุญกุศลในทางสิบทางดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เลยนะทางกายวาจาใจบุญในสิบรูปแบบคือบุญกิริยาวัตถุสิบนั่นจะรีบเลยนั่นน่ะ ถ้าทำกรณีนี้นะถ้าเป็นพวกคนรวยใช่ไหม คนรวยที่คนที่มีเขามีทรัพย์สินปัจจัยสี่มากๆถ้าเขาคิดได้อย่างนี้นะ ผู้พูดนี่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มหาศาลกับดาวโลกเลยเพราะเงินเขาเยอะๆนะเวลาเขาเอามาเขามีน้ำใจที่จะทำบุญใช่ไหม ทานเขาจะทานได้เยอะใช่ไหมแล้วมันจะเกิดเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายได้มากนั่นเอง อ่าหรือเขาจะขวนขวายในกิจที่ชอบทำทำใดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นน่ะเขาก็จะทำได้มากใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ ถ้าทำนี้เข้าไปสะกิดใจคนรวยจะเป็นการดีอย่างยิ่งเลยใช่ไหมมันจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลต่อดาวโลกเลยนั่นน่ะ ที่ที่มันยังไม่เป็นประโยชน์ต่อดาวโลกเท่าที่ควรนี่คือคนรวยนี่เขาจะ เขาจะลืมตายว่างั้นเถอะเขาเขา เขาจะมองข้ามความเรื่องตายนี่เป็นเรื่องเล็กไปแล้วนั่นน่ะเขาจะมองในเรื่องลาภยศสรรเสริญสุข สนุกสนานมัวเมาอยู่ในลาภยศสรรเสริญอยู่ใช่ไหมล่ะคือเขาไม่เอะใจคือไม่ลึกซึ้งในการพิจารณาถึงความตายนั่นเองอย่างผู้พูดนี่ขอภาวนาให้ท่านคนรวยนี่มาได้ยินได้ฟังกรณีอย่างนี้ หรือหยิบยกเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในข้อนี้แหละระลึกถึงความตายที่จะพึงมี แก่ผู้อื่นที่ยิ่งใหญ่มหาศาลดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเทียบกับตนเองจะจะมีที่มีอยู่เนี่ยก็จะต้องตายไปแล้วนั่นน่ะ เออมันไม่เป็นแก่นสารเท่าใดนักเลยในโลกมนุษย์เนี่ย แต่เราไปหลงมัวเมางมงายเกินขอบเขตเฉยๆใช่ไหมล่ะแต่ถ้าไม่มัวเมาแล้วนึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นแล้ววันข้างหน้าที่จะมีไปอยู่นั่นน่ะเออจะไปวันข้างหน้าอยู่จะไปในรูปแบบไหนอย่างไรนั่นก็รีบแล้วนั่นน่ะไปในรูปแบบข้างหน้าก็รูปแบบกรรมดีกับกรรมชั่วใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะพอรู้ว่ารูปแบบกรรมดีกรรมชั่วก็รีบทำความดีเลยอย่างอย่างเร่งรีบอย่างรวดเร็วเลยนั่นน่ะ ถ้าคนรวยเขาทำทำคุณงามความดีอย่างเร่งรีบอย่างรีบเร็วอ่ะ มันจะเกิดเป็นประโยชน์แก่เวไนยสัตว์เป็นแก่มนุษย์อย่างมากใช่ไหม อย่างคนรวยเขามีศรัทธาขึ้นมาเนี่ย เขาจะพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกแจกทั่วโลกก็ยังได้เลยใช่ไหมล่ะเขาจะสร้างวิหารลานเจดีย์ศูนย์ปฏิบัติธรรม มากใหญ่โตมโหฬารตั้งโรงครัวให้คนไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่กินไม่อดไม่อยากก็ทำได้หมดใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะทางสร้างที่เดินจงกรมภาวนาสร้างระเบียบการ ดูแลความสงบเรียบร้อยให้ผู้ปฏิบัติธรรมก็ย่อมได้หมดใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะถึงเป็น ถ้าคนรวยนึกได้อย่างนี้นะโลกจะ เข้าแดนศรีวิไลทันทีเลยที่ผู้พูดพูดอย่างนี้เพราะว่าอีกสักระยะหนึ่งอ่ะ โลกมันจะกลับ พลิกจากความคิดในด้าน หมกมุ่นมัวเมาในกิเลสโลภโกรธหลงไปแล้วนั้นน่ะ มันถึงที่สุดมันก็จะหยุดเอง แล้วมันจะพลิกกลับถ้าพลิกกลับมันจะคิดด้านนี้ทีเนี้ย ที่นึกถึงความตายนี่แหละพอนึกถึงความตายท่านคนรวยนึกอะทีเนี้ยคนรวยนึกคนคนรวยสลดสังเวชในความตายเนี่ยใช่ไหม มันก็โอ้โหเขาเขามีทุนมากใช่ไหมล่ะเขาจะช่วยคนได้เยอะดึงคนไปทำบุญได้เยอะนั่นเองดึงคนในการปฏิบัติศีลภาวนาได้เยอะนั่นเองเพราะเสบียง จตุปัจจัยสี่เขามากพอใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างนั้นน่ะอย่างอย่างผู้ที่ยากจนทีเนี้ย ก็เป็นประโยชน์คือท่านก็ได้ประโยชน์จากความดีไม่ถูกบีบบังคับข่มเหงรังแก หรือไม่เล่นแค้นจนเกินไปเพราะมันมีความเมตตากรุณาต่อกันท่านถึงเรียกว่ายุคศรีวิไลมันจะเกิดขึ้นในภายหลังเนี่ย อันระยะไม่นานเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะพระธรรมเหล่านี้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหล่านี้แหละ จะน้อมนำให้เวลาเข้าไปในจิตในใจของผู้ที่มี มีบุญแต่ปางก่อนแล้วไปดลใจให้เขาคิดพิจารณาอย่างลึกซึ้งในจิตในใจเกิดสลดสังเวชขึ้นในใจแล้วนั่นน่ะ ความตายที่จะพึงมีแก่ตนเองและผู้อื่นนั่นน่ะผู้อื่นก็ดีตนเองก็ดีนั่นน่ะมันจะนึกถึงวันข้างหน้าเมื่อตายไปแล้วเลย อืมเมื่อตายแล้วไปวันข้างหน้าวันข้างหน้ามันไปได้ด้วยเหตุผลของกรรมดีกรรมชั่วใช่ไหมล่ะ ก็ต้องรีบทำกรรมดีเลยทีนี้ละเว้นกรรมชั่วเลยใช่ไหมอย่างรวดเร็วเลยนั่นน่ะอย่างรวดทำไมถึงว่าอย่างรวดเร็วเพราะอายุขัยในโลกมนุษย์มันน้อยนั่นเองเมื่อทุกคนระลึกถึงความตายก็ไล่เขาไปจริงๆแล้วมันเหลือไม่กี่ปีทีเนี้ย บางคนอายุหกสิบปีห้าสิบปีหกสิบปีแล้วเนี่ยเขายังทะเยอทะยานโลภไปในเรื่องเงินหมื่นล้านพันล้านแสนล้านอยู่ใช่ไหมล่ะหลงในงมงายอยู่ในตำแหน่งอำนาจวาสนาแย่งชิงกันงมอยู่อย่างนั้นน่ะ แท้ที่จริงแล้วถ้านับเป็นวันมันไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเลยก็จะตายแล้วใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ อืมแต่ถ้าหากเขาทำบุญนี้เขาจะได้ ได้สมบัติเหล่านี้อีกในวันข้างหน้าจะเป็นสวรรค์สมบัติหรือมนุษย์สมบัติในวันข้างหน้านั่นน่ะถ้าเขาหาเป็นใช่ไหมคือเขาพลิกด้านน่ะเขาพลิกด้านกลับมาหาทางด้านบุญทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะถูกทางใช่ไหมล่ะพอมันถูกทางเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอย่างมากมายนั่นเอง ให้ความรู้เบาๆโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ